สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ในหัวข้อ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยว่าสถานการณ์เป็นเช่นไร ในตอนนี้สถานการณ์ของเขาเป็นเช่นไร ใครคนนี้เป็นคนที่มีบางเรื่องปิดบังคุณเอาไว้ เป็นตัวตนของเขาที่ยังเก็บซ่อนไว้ ยังไม่อยากบอกคุณหรือไม่สามารถบอกคุณได้ ไพ่อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ของผลผลิต การเก็บเกี่ยว การรอคอยผลผลิต รอคอยบางสิ่งบางอย่าง เป็นการรอคอยที่จะได้สารภาพและเปิดเผยความในใจ ในสิ่งที่ใครคนนี้เขาไม่อาจบอกกับคุณได้ คนคนนี้กำลังรวบรวมความกล้า ที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง คุ้มค่าที่จะรอคอยแน่นอนค่ะ สถานการณ์ของเขาและคุณในตอนนี้เป็นเช่นไร เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่ใบแรก Distance คนทางไกล รักทางไกล คุณทั้งคู่นั้นอยู่ไกลกัน Divine Timing ค่ะ ไพ่ใบนี้ มีคำว่า trust ไพ่กำลังสื่อสารกับคุณว่า สถานการณ์นี้กำลังเรียกร้องให้คุณนั้นมีศรัทธา ความกลัว ความไม่ลงรอยกัน คนที่มีปัญหาขัดแย้งกัน คนที่ทำให้คุณรู้สึกกลัว คนที่ในตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีความขัดแย้งกัน มีประเด็น มีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ใครคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ เขาคิดถึงทุกๆความทรงจำ คิดถึงทุกเรื่องราว ในตอนนี้เขามีปัญหาในเรื่องการงาน หนี้สิน พันธสัญญาที่ผูกมัดรัดตรึงเขาเอาไว้ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีภาระหนี้สินอันหนักหน่วง อีกทั้งพวกคุณทั้งคู่อยู่ไกลกันด้วย เขาเป็นคนที่มีความกตัญญูค่ะ คนคนนี้อาจจะกำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณพ่อคุณแม่เพื่อครอบครัวของเขา ไพ่ใบนี้นะ Abandon แปลว่าบุพการีนะคะ Reunion ใครคนนี้อยากจะมาหาคุณมากๆเลย เขากำลังเอาชนะอุปสรรคค่ะ Breakthrough การฝ่าฟันอุปสรรค เอาชนะทุกความขัดแย้ง เอาชนะทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เขาอยากจะสู้ สู้เพื่อได้กลับมาหาคุณ เอาชนะความกลัวที่เคยมี เอาชนะความขัดแย้ง คุณเห็นไหมคะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยแท้จริงแล้วโซ่นั้นไม่ได้ล่ามมือเขาเอาไว้ แต่กลายเป็นว่าตัวเขาเองที่อาจจะหมกตัวแล้วยึดติดอยู่กับอดีต ความเจ็บช้ำต่างๆ ปัญหาต่างๆที่จริงๆแล้วมันไม่ได้หนักหนาอย่างที่คิด มันเป็นความเครียดความรู้สึกเครียดสะสม ความฝันในระยะนี้คุณฝันถึงกันบ่อยๆ คุณอาจจะฝันว่าคุณไปสักที่ไหนที่หนึ่งที่คุณไม่เคยไปมาก่อน แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณเคยมากๆ หากคุณเชื่อ โลกคู่ขนาน อาจจะเป็นสิ่งนั้นที่คุณกับเขานัดพบเจอกัน หรือคุณกับเขาได้ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ด้วยกัน คุณอาจจะฝันว่าคุณไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คุณอาจจะไปล่องลอยอยู่กลางทะเลกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่รู้จักแต่รู้สึกผูกพันเหลือเกิน คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนในฝันนั้นคือใคร แต่คุณกลับคิดว่าเป็นคุณและเขา นั่นคือจิตวิญญาณคุณ กำลังร่ำร้องบอกคุณ regret ค่ะ ความเสียใจ ความรู้สึกผิด เศร้าใจ ใครคนนี้ในตอนนี้มีความหม่นหมอง โอ้ ไพ่ที่เปิดออกมาเลยนะคะ เขามีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอยู่จริงๆ มีเรื่องที่เขายังบอกคุณไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินที่เขามีอยู่ หรือหนี้สินที่พ่อแม่เขาเป็นคนสร้าง ทำไมถึงอ่านไพ่แบบนี้ เพราะว่าไพ่หนี้สินเกี่ยวกับเรื่องพันธสัญญามันมาด้วยความกตัญญูรู้คุณ นั่นแปลว่าเขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อบุพการีของเขาอะ คนคนนี้อาจจะเป็นลูกคนเดียว หรือลูกคนโต คนที่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแล มันเป็นหน้าที่คุณและเขาอาจจะแตกต่างกันทางวัฒนธรรมด้วยนะ เพราะถ้ารักทางไกลก็อาจจะไม่ใช่แค่คนไทยไปอยู่ต่างประเทศ อาจจะเป็นคนต่างประเทศไปเลยก็ได้ เขาอาจจะเติบโตมาด้วยความคาดหวังอ่ะ อืม นี่ไง เห็นไหมคะ ใครคนนี้ตอนนี้กำลังตัดสินใจเลือกหนทางเดินของตัวเอง เหมือนเขากำลังลังเลสับสน เขากำลังครุ่นคิดพิจารณา เขากำลังมองดูตัวเองค่ะ คุณเห็นไหม พูดถึงวัฒนธรรมศีลธรรมที่แตกต่างกันหรือการเติบโตมาในครอบครัวที่พร่ำบอกให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วดูนี่นะคะ ไพ่ใบนี้ ผู้ชายคนนี้เนี่ย ถอดปลั๊กออก แล้วใช้มือตัวเองนี่ หันหน้ากลับเข้าสู่ตัวเอง โดยที่ไม่มีพันธสัญญาใดๆ เหมือนคนคนนี้เขากำลังออกจากกรอบที่เขาโตมา กรอบที่ปลูกฝังเขามาให้เป็นแบบนี้ เขากำลังเข้าถึงตัวตนภายในจิตวิญญาณภายในของเขาที่กำลังบอกให้เขาเป็นตัวของเขาเอง ไพ่ใต้สำรับค่ะ นี่แหละใช่แล้ววิบากกรรม นี่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องเกิดเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยั่งยืน แล้วนี่คือสิ่งที่เขากำลังเผชิญ นั่นคือการชดใช้ หนี้แห่งความกตัญญู ไพ่ใต้สำรับค่ะ Her Ways โอ้ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่เราเปิดออกมาได้ตั้งแต่ทีแรก นะคะ เขากำลังรับบทเรียน แล้วเขาก็กำลังจะได้รับความยุติธรรมเช่นกัน แล้วคุณดูนะคะ ไพ่ใต้สำรับใบนี้ Solid Foundation รากฐานครอบครัวที่มั่นคง คนคนนี้อาจจะมาจากครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวที่มั่นคง แล้วเกิดปัญหาที่จู่ๆมันทำให้ตัวเขานั้น ต้องตกไปอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แท้จริงแล้วคนคนนี้เป็นคนที่มาจากพื้นฐานครอบครัวที่มั่นคงมากๆนะคะ พลังงานของคุณนะ พลังงานฝ่ายหญิงนะคะ ที่มาฟัง คุณกำลัง เข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง คุณกำลังจะต้องเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องแล้ว นี่คือการเดินทาง แล้วคุณอยู่ในเส้นทางแล้ว ใต้สำรับค่ะ masculine และนี่ล่ะ การเดินทางไปหา สามีของคุณ พลังงาน masculine พลังงาน husband เขามีภาระที่จะต้องสร้างตัวตน สร้างอาชีพ สร้างอนาคต สร้างทุกสิ่งอย่างเพื่อรอคุณ จากนี้ระยะทางจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป คุณและเขา มองว่า สุดท้ายปลายทางแล้วคือการ reunion ไพ่ใจกลางสำรับนี่คือการ reunion แล้วการสร้างครอบครัวที่มั่นคงจากคนที่เคยโกหกคุณ คนที่เคยทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัว เนื้อคู่ของคุณ คู่แท้ของคุณ คนที่จะได้ลงเอยกัน เป็นคนทางไกลค่ะ เป็นคนที่กลัวความรัก เป็นคนที่คุณเคยขัดแย้งกัน เป็นคนที่คิดถึงแล้วรักคุณมากๆ ตอนนี้เขามีหนี้สิน ภาระพันธะหนี้ล้นพ้นตัวจากครอบครัวสร้างเอาไว้ เขากำลังจะเอาชนะอุปสรรคเพื่อมาพบมาเจอกับคุณ เพื่อเดินทางมาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นอดีตของเขาด้วย เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นอีกต่อไปแล้ว เห็นไหมคะว่าภาพทั้งหมดนั้น กำลังเล่าเรื่องราวของเขา masculine พลังงานของคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อยู่ข้างๆเขาแล้ว คุณอยู่กับเขาแล้ว ในใจ ในจิตวิญญาณ เรามาดูกันว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร ข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารบอกคุณในตอนนี้คืออะไร ฉันเก็บซ่อนความปรารถนาที่มีต่อเธอ ฉันยังรักเธอ และฉันหยุดนึกถึงเธอไม่ได้เลย ฉันรักเธอวันนี้พรุ่งนี้และเสมอไป ฉันโง่มากจริงๆ ที่ไม่ให้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ให้เร็วกว่านี้ ฉันติดอยู่กับความรู้สึกของฉัน อยากให้เธอรู้ไว้อย่างเดียวว่าฉันรักเธอมากกว่าที่เธอคิด ฉันไม่สามารถอยู่ไกลห่างจากเธอได้อีกแล้ว ฉันกลัวที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ฉันกังวลใจว่าฉันจะเจ็บเหมือนในอดีตที่ผ่านมา แล้วนี่ค่ะ วิบากกรรมทางความรักกำลังจะผ่านพ้นไป ไพ่ใบนี้ใบเดียวนะคะ สรุปเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณพบเจอกันเป็นเพียงบททดสอบ ทุกอย่างนั้นกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ คุณทั้งคู่กำลังจะผ่านบททดสอบนี้ไป ไพ่ใต้สำรับ ฉันหวังว่าในอนาคตสักวันหนึ่งเราจะมีกันและกัน ไพ่นะคะ ออกมาสื่อสารบอกเลยว่าคนคนนี้เขาปรารถนาคุณแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ถึงเขาจะเจ็บปวดจากอดีต แต่ตอนนี้เขากำลัง move on ออกจากชีวิตของเขาแล้ว ชีวิตด้านมืด ชีวิตที่เป็นอุปสรรค เนี่ยค่ะ วิบากกรรมกำลังผ่านพ้นไป คุณดูนะ ไพ่ Balance นี่นะคะ Karma และ Justice มีทั้งวิบากกรรมและก็กุศลกรรม แต่ไพ่กำลังบอกว่า Karmic connection moving from the pattern นั่นแปลว่าวิบากกรรมกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว เรามาดูกันว่าคุณและเขาจะลงเอยกันอย่างไร Mountain ค่ะ สิ่งที่บล็อกอยู่ สิ่งที่ปิดกั้นอุปสรรคที่พวกคุณนั้นเผชิญกันอยู่ ทุกอย่างนั้นที่ทำให้ดูล่าช้าไปหมด House เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับพวกคุณทั้งคู่ ความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายภาพและเรื่องความมั่นคงทางด้านสภาวะอารมณ์ คุณยิ่งเจอปัญหากันมากเท่าไหร่ คุณยิ่งรักกันมากขึ้นเท่านั้น คุณยิ่งอยู่เคียงข้างกันในวันที่ไม่เหลือใครมากมายเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้ใจของคุณเอง เขารู้ใจแหละของเขาแล้วว่าเขาต้องการใคร Moon ไพ่ใบนี้คือไพ่คู่รักทางจิตวิญญาณ คุณรับรู้ถึงความรู้สึกกันได้ คุณฝันถึงกัน คุณเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน ในตอนนี้คุณมีปัญหาขัดแย้งกัน คุณทะเลาะกัน คุณไม่เข้าใจกัน มันไม่ใช่เรื่องของการพูดจาไม่ไม่เข้าใจ แต่มันเป็นเรื่องสถานการณ์ภายนอกที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ เลยทำให้คนทั้งคู่นั้นอาจจะรู้สึกว่ามันยากเย็น ความสัมพันธ์นี้ไกลห่างก็แล้ว อีกทั้งยังมีเรื่องการเงินเข้ามาอีก หนี้สินต่างๆ ทุกอย่างเลยดูยากไปหมด ความคิดถึงอย่างเดียวไม่พอ ความรักอย่างเดียวก็ยังไม่พอ ยังต้องมีความเมตตาด้วย คุณทั้งคู่นะคะ เป็นคู่ที่มีความรักให้กันแบบลึกซึ้ง หากเป็นคนที่ไม่ได้มีพันธสัญญาร่วมกันมาจริงๆ เจอปัญหาหนักขนาดนี้ ไม่มีใครทนอยู่ได้ หากไม่มีหัวใจรักที่ภักดี ไม่มีหัวใจที่มั่นคง ฉะไหนเลยจะอยู่ได้กับหนี้สินพ้นตัวขนาดนี้ ความห่างไกลที่ต้องห่างกัน ความกลัวในเรื่องอดีตและข้อขัดแย้งต่างๆ บางครั้งพูดจากันก็คนละภาษาไม่เข้าใจ แต่เพราะอะไรที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้น โยงใยแล้วผูกมัดกันอยู่ โดยที่ไม่มีพันธสัญญาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีแม้แต่ความชัดเจน ไม่มีแม้แต่การพบเจอกัน ไม่มีเลย ไม่มีไพ่ใบไหนเลย มีแต่ไพ่การรียูเนียนที่รอ รอวันเกิด เรามาดูกันนะคะว่า คนคนนี้ในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ พลังงานของใครคนนี้ ในตอนนี้เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่ใบแรกค่ะ เขามองว่าตอนนี้คุณปกป้องตัวเอง คุณป้องกันพลังงานตัวเองไม่ให้เขานั้นล้ำเส้นคุณอีกแล้ว คุณไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป ไพ่เก้าดาบนะคะ ความเครียด ความคิดมาก ความกังวลใจ นอนไม่หลับ The Sun เพราะคุณที่เป็นแสงสว่างของเขานั้นน่ะ เปลี่ยนไป คุณอาจจะเคยเป็นคนใจดี แต่ในวันนี้ไม่ใช่แล้ว เขาเครียดเพราะว่าความสุขของเขานั้น ในวันนี้เข้าถึงยากเหลือเกิน หวงแหนค่ะ คนคนนี้หวงแหนคุณมากๆ ไม่ว่าเขาจะเคยพูดกับคุณหรือไม่ว่าเขาปรารถนาแล้วหึงหวงหวงคุณแค่ไหน แต่ในใจมันมากกว่านั้น คนคนนี้ไม่ต้องการเสียคุณไป เนี่ยแหละ มีปัญหากันจริงๆ พวกคุณมีปากเสียงกันนะ ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันแบบที่แรงๆ แล้วต่างคนต่างแยกย้ายไม่ง้อไม่คุยกัน ก็คือใช้ความเงียบเถียงกันอยู่ในความเงียบ เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจที่ตะโกนออกมาล่ำร้องเลยตอนนี้เขาเครียดมากๆ ไพ่ห้าดาบเนี่ยคือไพ่ความขัดแย้ง ตรงกับไพ่ที่เปิดมาในสำรับแรกเลยว่าพวกคุณมีปัญหากันจริงๆ แล้วไพ่ใบนี้ก็มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะคะ หากไม่ใช่คู่รักที่มีการทะเลาะแบบมีปากมีเสียงหรือถกเถียงกันจริงๆ ก็เป็นเรื่องราวที่คุณทั้งคู่นั้นไม่เข้าใจกันน่ะนะคะ ตอนนี้มีประเด็นกันอยู่ เนี่ย คนทางไกลเห็นไหม สองไม้เท้า คนคนนี้กำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างนะคะเนี่ย ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยนะคะ เป็นการวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง The World อุปสรรคคือตอนนี้อยู่ไกลกันเหลือเกิน พวกคุณอยู่ไกลกันมากๆ คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ The Moon สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน สถานการณ์ที่คลุมเครือ The Moon แล้วก็ The Moon แต่คุณทั้งคู่กลับรู้สึกถึงกันได้ คลิปนี้มาครบเลยนะคะ Moon แล้วก็ Sun มาทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เลย พวกคุณมีความรักให้กันแบบเต็มล้นหัวใจ เป็นความสุขให้แก่กันและกัน และก็เป็นความปรารถนาโหยหาให้แก่กันและกันมากๆ สุดดวงใจรักเลยแหละ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ พร่ำเพ้อพรรณนาหาคุณ ไม่สามารถเอาคุณออกจากความคิดได้เลยอะ เนี่ยเห็นไหมคะ Two of Cups เขารักคุณ คุณคือรักแท้ True Love คุณคือคนที่เขาปรารถนา แล้วนี่คือ กงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณและเขาจึงจะต้องได้มาพบมาเจอกัน ทำไมพวกคุณจึงจะต้องพบเจอกับปัญหาก่อนที่จะได้มารียูเนียนกัน นี่คือสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดคือ คุณทั้งคู่ถูกโชคชะตากำหนดมาแล้วว่าให้ต้องเจอกันในกรณีนี้ คุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าคุณเข้มแข็งได้มากแค่ไหนจนความเข้มแข็งเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่คุณมี เพราะคุณทั้งคู่ไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเนี่ย ความหวงแหน คุณช่วยกันประคับประคองความรัก ในขณะที่ต่อให้คุณพลังงานฝ่ายหญิงจะยกดาบใส่เขา แต่ก็ไม่มีไพ่ใบไหนเลยที่จะเป็นไพ่ของการ move on หรือจบหรือเลิกกันไป ไม่มีเลย คุณอยู่ในที่ของตัวเองอย่างสง่างาม คุณยกดาบใส่เขา คุณรักเขา แต่คุณจะไม่ให้เขาล้ำเส้นคุณ คุณกั้นขอบเขต คุณสร้าง boundary ของคุณขึ้นมา แล้วคุณก็แสดงให้เขาเห็นว่าอะไรที่ทำกับคุณได้ อะไรที่ทำกับคุณไม่ได้ คุณไม่กลัวที่จะทะเลาะกับเขาอีกต่อไป เพราะการทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจกัน มันคือสิ่งที่ดีในความสัมพันธ์เพื่อที่จะให้อีกคนนึงเขารับรู้ความรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่ใครคนเดียวที่จะต้องแบกรับความอดทนไว้ ในตอนนี้คนคนนี้ กำลังคิดมากค่ะ แล้วความคิดมากนี้กำลังจะทำให้เขาเติบโต ไพ่ใต้สำรับ เก้าไม้เท้า เขาต้องการที่จะปกป้องความสัมพันธ์นี้เอาไว้ คนคนนี้ไม่มีทางยอมสูญเสียคุณ แล้วคุณดูสิคะ Eight of Cups หนึ่งถ้วย ไพ่ของความรัก หนึ่งถ้วยรักแท้หนึ่งเดียว มีแค่คุณ แค่คุณเท่านั้นที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขา เรามาดูกันว่าแล้วเขาจะ take action อะไรต่อจากนี้ ความสัมพันธ์นี้เขาจะ take action อะไรต่อไป นี่ไงคะ เขาจะมาง้อคุณ แต่อาจจะไม่ได้รวดเร็วมากนัก อัศวินถ้วยนะคะ คือการตามง้อ การขอโทษ แต่จะช้านิดนึง คนคนนี้ทำอะไรช้า คิดช้า Three of Pentacles เนี่ย เขาวางแผนอยู่ คนคนนี้ทำอะไรต้องมีแบบแผน ต้องวางแผน เขากำลังเตรียมตัวทำบางสิ่งบางอย่าง สร้างบางสิ่งบางอย่าง นี่ค่ะ ของขวัญ หนึ่งเหรียญ คนคนนี้มีของขวัญมามอบให้คุณ คนคนนี้มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ล้ำค่ามามอบให้คุณ ไม่ใช่ของเล็กๆเลยด้วย หนึ่งเหรียญเนี่ย หากเป็นโชคก็เป็นโชคใหญ่ หากเป็นสิ่งของก็เป็นสิ่งของชิ้นใหญ่โตมโหฬารบ้านรถแบบนั้น หรือเงินก้อนโต Queen of Swords พลังงานตัวคุณขึ้นมาเห็นไหม นะคะ นี่แหละ นี่แหละคุณ และการรอคอย ไพ่สามไม้เท้า รอคอยการติดต่อสื่อสาร รอคอยการเดินทาง คนคนนี้เฝ้ารอค่ะ คนคนนี้เฝ้ารออีกทั้งหยุดที่คุณแล้วไม่หันมองใครเลย The Lover คุณดูนะคะ Four of Swords การหยุดนิ่ง การนิ่ง การหยุด และ The Lover นั่นแปลว่าคนคนนี้หยุดที่คุณแล้ว ไม่ไปไหนอีกต่อไปแล้ว ไม่มีใครไม่ต้องการจะมีใครอีกต่อไป รักแค่คุณ หยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วหัวใจ ใจดวงนี้ยกให้คุณไปเลยทั้งใจ คุณจะเอาไปปู้ย่ำปู้ยี ก็เชิญ เพราะเขารู้ว่าคุณไม่มีทางทำอย่างนั้น ถึงคุณจะยกดาบใส่เขา แต่ดาบของคุณก็ยกขึ้นมาปกป้องหัวใจเขาด้วย เขารู้ดีว่าเขาสามารถฝากหัวใจไว้ที่คุณได้ ต่อไปเรามาดูคำแนะนำจาก Love Message กันนะคะว่าไพ่ Love Message อยากจะแนะนำอะไรความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณและเขา Soulmate ค่ะ ไพ่บอกใช่เลย คนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ คุณได้พบกับคู่รักของคุณแล้ว ความสัมพันธ์นี้นั้นศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ เป็นปัจจุบันคุณดึงดูดความรักด้วยการเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างที่เป็น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ที่ไหนก็อยู่ที่นั่น และไพ่ใบนี้ confirm ค่ะ Reconciliation ใครบางคนจากอดีตกำลังกลับคืนสู่ในชีวิตของคุณอีกในไม่ช้านี้แล้วนะคะ คนคนนี้แหละเนื้อคู่ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหากันมากมายแค่ไหน แต่พวกคุณจะจับมือกันไว้เสมอเลย ต่อให้คุณจะเงียบใส่กัน แต่คุณก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย คนคนนี้เติบโตได้จากการที่คุณรักตัวเอง คนคนนี้รู้ใจตัวเองว่ารักคุณมากมายแค่ไหน เมื่อวันที่คุณรักตัวเองแล้วแสดงให้เขาเห็นว่า ไม่ใช่ว่าความรักจะทำให้คุณนั้นยอมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็น The Sun ให้เขาได้ และก็สามารถเป็น The Moon ให้เขาได้เช่นกัน คุณทำให้เขาสดใสร่าเริงได้ แต่ถ้าเขาไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ คุณก็สามารถกลายเป็นพระจันทร์แล้วหายเข้าไปในกลีบเมฆได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้ว พระจันทร์ก็ยังเคียงคู่กับพระอาทิตย์อยู่ดี คุณก็ยังอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน เพียงแค่คุณนั้นลดความใจดีลงมา แล้วปกป้องพลังงานของตัวเอง คนคนนี้เกรงใจคุณด้วยนะคะ เขาเกรงใจคุณ เรามาดูกันว่าความรักของคุณและเขาจะเป็นเช่นไรต่อจากนี้ Emotion อารมณ์ สภาวะอารมณ์ต้อง balance ในเรื่องของของอารมณ์นะคะ ต้องไม่ไหลไปตามอารมณ์ ความรักที่จะต้องเติบโตให้ดีได้ก็คือ หนึ่งเลยต้องมีวุฒิภาวะในเรื่องการควบคุมอารมณ์ Transition การเปลี่ยนแปลงค่ะ Stimulation การกระตุ้น คนคนนี้กำลังได้รับการกระตุ้นจากจักรวาล ให้เขานั้นนึกถึงคุณ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ภาพคุณในหัวเขานึกถึงคุณ มันไม่ใช่ว่ากามเทพไปบงการเขา แต่ทำให้สถานการณ์รอบข้างเขาเห็นอะไรก็เป็นคุณแล้วสื่อไปถึงคุณทั้งหมดเลย ทำให้เขานึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา Clarity นี่ไงคะ ตาที่สามเปิด เห็นไหม จากนี้ไปคนคนนี้จะไม่มีอะไรปิดบังคุณเลย ทุกอย่างนั้นจะเปิดเผยให้คุณ คุณอยากรู้อะไรคุณถามเขาได้เลย แบบนั้นนะคะ นะคะ แล้วท้ายที่สุดคุณกับเขาจะลงเอยกันเช่นไร Let your friend help you ให้เพื่อนช่วยนะคะ นี่อาจจะเป็นคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้นะคะ Pay attention to the red flag นะคะ ให้คุณสังเกตนะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะ อืม เออ แล้วออกมาตรงกับให้เพื่อนช่วยนั้นอาจจะแปลว่าหากคุณรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจก็สามารถที่จะปรึกษาเพื่อนได้นะคะ หากคุณไม่อาจจะบอกความรู้สึกหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนได้แม้แต่เพื่อนสนิทก็สามารถที่จะดูดวงส่วนตัวได้นะคะ True Love ค่ะ คนคนนี้เป็นรักแท้ของคุณ และ engagement การมั่นหมาย ในที่สุดความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนขึ้นความรักของคุณกำลังก้าวขึ้นไปอีกขั้น เพราะคุณเป็นที่รัก you deserve love คุณคู่ควรที่จะได้เป็นที่รัก ใครคนนี้เขารักคุณแบบที่คุณเป็น คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย และใบนี้ let go of control issue ค่ะ ไม่ว่าตอนนี้ปัญหาอะไรที่จะเกิดที่เกิดขึ้นมา คุณทำดีไว้กับใจเขาอย่างถึงที่สุดแล้ว ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆนั้นคลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติ ปล่อยให้พลังงานของ masculine เขาได้กระทำ เขาจำเป็นจะต้องกระทำ ไม่ใช่พลังงานของผู้หญิงเลยที่จะต้องไปแบกภาระเขาหรือเป็นคนที่อยู่ในเกมอ่ะ คุณต้องเป็นผู้คุมเกม ถึงเกมนี้จะไม่ชนะ แต่คุณจะไม่ไปเป็นลูกบอลให้เขากลิ้งไปกลิ้งมาแบบนั้น คุณจะเป็นผู้เล่นไปเล่นแข่งกับเขาเลยนะคะ เขาเป็นอย่างไร ก็แสดงให้เขาดูว่า เขาในเวอร์ชั่นคุณน่ะ มันเป็นอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไร เขาก็จะได้เข้าใจ เรามาดูกันว่าระยะเวลาเท่าไหร่ ที่คุณกับเขาจะได้ reunion กัน เรามาถามไพ่แบบเจาะลึกกันไปเลยว่าระยะเวลาเท่าไหร่ที่คุณและเขาจะได้ลงเอยกัน นี่พลังงานเป็นเหมือนคู่รัก twin flame เลยนะคะเนี่ย เพราะว่าบททดสอบเยอะมากๆเลย คลิปนี้เป็นคลิปของคู่รักทางจิตวิญญาณ ไม่มีมือที่สามใดๆทั้งสิ้น มีแต่สถานการณ์ความห่างไกลกันแล้วหนี้สินภาระต่างๆ ความคิดถึงที่เกิดขึ้น ความขัดแย้งความไม่ลงรอยกัน แต่ยังมีความรักมากมายที่อยู่ตรงนี้ รักแท้อยู่ตรงนี้เพื่อคุณ เมื่อไหร่ที่คุณกับเขาจะได้ reunion กัน ให้คุณคิดบวกกับความสัมพันธ์นี้เข้าไว้นะคะ มีศรัทธาในความรักเข้าไว้ค่ะ Stay positive about it ให้คุณมีศรัทธาเข้าไว้นะ ไพ่ใต้สำรับโอ้ ยินดีด้วยนะคะ เตรียมตัวรอเลยอีกหกเดือนต่อจากนี้ ก็ต้นปีหน้า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ตามหน้าไพ่จะค่อยๆทยอยเกิด คนคนนี้จะหลุดพ้นจากวิกฤตได้ทุกอย่างเลย เขามีความกตัญญูเป็นที่คุ้มครอง คนคนนี้เป็นคนที่มีหัวใจที่ดีงาม ก็ขอให้คุณสมหวังสมปรารถนากับคนที่รอคอย ค่ะ ก็ประมาณนี้ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ